สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจ Namfon Khondoi นะคะ วันนี้ค่ะน้องฝนจะพาทำผักซุเลานะคะ ตอนนี้คือกระมาแรงมากทุกคน วันนี้น้องฝนก็จะพาเก็บผักที่มีในสวนผักคุณแม่นะคะ ดูซิว่ามีผักอะไรบ้างไป เดี๋ยวเราไปกันเริ่มเก็บกันเลยค่ะ ว่าต้องใช้ผักอะไรบ้างในวันนี้นะคะ ผักชีค่ะ ผักชีนี่เก็บไปแบบนี้เลยนะคะ ผักชีหอมๆค่ะผักขาวค่ะ ยอดถั่วลันเตาค่ะ อันนี้รวมกันหลายๆอย่างเลยนะคะ เอาเอาอะไรนะ เก็บผักเท่าที่มีในสวนผักคุณแม่นะคะ หลายๆอย่างเลย อันนี้ยอดถั่วลันเตาแล้วก็เก็บไปเลยนะคะ ยอดตำลึงค่ะ ก็มีอยู่นะคะ เก็บไปเลยนะคะ มีผักหลายๆชนิดมากเลย อันนี้ยอดอ่อนๆจ้า และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นถั่วนั่นเองค่ะ ถั่วเนี่ยมันจะให้ความกรอบเนาะ ถั่วแบบนี้อร่อยมาก เอาไปแกงหรือว่าไปทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ หอมหอมกินสดๆก็ได้ค่ะทุกคน มันจะมีความหอมแล้วก็อร่อย ผักนี่มีหลายชนิดมากเลย เมื่อกี้ผักกาดขาวไป อันนี้ผักกาดขมมาจ้ะ อันนี้ผักที่ผักกาดผักกาดขมแบบว่าหอมมาก หอมหอมเลย ผักสาดผักเสร็จแล้วเราก็มาลวกผักเลยนะคะ เช้านี้ผักเยอะมากเลยค่ะทุกคน ผักที่เราเก็บมาจากสวนผักด้วย แล้วก็ผักที่เรามีที่บ้านนะคะ นี่ลวกไปเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะคะ ใช้เวลาไม่นานเนาะ ค่ะนี่น้ำฝนลวกเสร็จแล้วก็มาน็อกน้ำเย็นค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาออกเลยนะคะ บีบให้มันน้ำออกมาเนาะ ผักนี่คือแบบโอ้โหซุปผักเรานี่ทำไมมันต้องลวกแบบผักทุกชนิดเลยอ่ะ คือผักมันเยอะมาก ประมาณน่าจะมีสิบชนิดอะ ผักเช้าเนี่ย ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผักนี่พร้อมยานแล้วนะคะ โอ้โห ผักแบบเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะกินหมดไหมเนี่ย เต็มกะละมังเลย นี่ อันนี้ผักสดๆเท่านั้นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมา อันนี้กันเลยเจ้า เครื่องปรุงที่เราตำไว้นะคะ เมื่อกี้ที่คั่วเนาะ ตำไว้เราก็ นี่เลยจะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ พริก เออไม่ใช่สิ เกลือ เออ เกลือกับผงชูรสก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงก่อน กลัวแบบมันจะเค็ม เอาแค่นี้พอละ เราค่อยอันนี้ไปเรื่อยๆนะ เราค่อยปรุงรสไปเรื่อยๆค่ะ แล้วแต่ว่าใครชอบพริก พริกเนี่ยน้ำฝนไม่ใส่แล้ว เพราะว่าพริกนี่คือเราใส่เข้าไปแล้วค่ะ อื้อหือ ดู ซุปผักลาว <laughs> ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ไม่ได้ เอ่อ ของเราคือไม่ได้เยอะขนาดนี้ไงผักอะ แต่นี่เยอะมาก โอ้โห ดู ได้แล้วค่ะ ซุปผักเรา โอ้โห อร่อยมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าถ้าใส่เส้นเข้าไปอีกนะพี่ๆ โอ้ย แซ่บเนาะ ไปตามแซ่บแท้นี้เลยนะคะ อันนี้ไม่ใส่หมูไม่ใส่อะไร เป็นเมนูสุขภาพด้วยค่ะ โอ้โห ดูสิคะ สีสันคือสวยงามมาก อืม น่ากินไหมคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ หอมชื่นใจมาก เดี๋ยวเรามาชิมแบบอันนี้เนาะ ชิมแบบสดๆสักคำหนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งกินด้วยกันกับ สาว ด้วยกันนะคะ เช้าๆ อืม เดี๋ยวชิมดูก่อน แล้วแต่ว่าใครชอบเผ็ดไม่เผ็ดนะคะ อืม ทุกอย่างคือแบบ ผักยิ่งผักสดๆด้วยเนาะ ทุกอย่างคือ เข้ากันพอดีอะ คือผักแต่ละอย่างนี้ก็ ผักที่น้ำฝนชอบเท่านั้นเลย อร่อยมาก อืม อร่อยพี่ๆไปทำสูตรน้ำฝนดูนะคะ หอมมาก อือหือ เฮ้ย พร้อมรับประทานแล้วเช้านี้ เดี๋ยวเราก็ ไปกินข้าวกันก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อยอ่ะ